หมดไฟ เครียด เพลียง่าย แนะนำว่าต้องกินสิ่งนี้ และใบ้ว่าไม่ใช่กาแฟหรือว่าน้ำหวาน นั่นก็คือการกินโปรตีนให้พอ เพราะเวลาที่คุณเครียด ต่อมหมวกไตจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่า cortisol ออกมาเยอะ แล้วมันจะไปสลายพวกกล้ามเนื้อนั่นเอง พวกที่เครียดๆหรือว่าต่อมหมวกไตล้าเนี่ย ก็จะสังเกตได้ว่าบริเวณช่วงบนไม่ว่าจะเป็นแขนไหล่ขาลีบ แต่มักจะลงพุงง่าย ดังนั้นคุณต้องติดโปรตีนพืชแบบชง เอาไว้เช็คกินระหว่างวัน ตอนที่คุณเหนื่อยเพลียล้า ปริมาณโปรตีนที่หมอแนะนำต่อวันเลยก็คือ 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม คุณต้องแบ่งนะครับว่าปริมาณโปรตีนที่คุณกินเนี่ยต่อวันมาจากอาหารเท่าไหร่ มาจากโปรตีนพืชที่ชงเท่าไหร่ ก็จะทำให้คุณเนี่ยได้รับปริมาณโปรตีนที่เพียงพอต่อวันครับ อ๋อแล้วก็อย่ากินของหวานน้ำหวาน กาแฟ คาเฟอีน ตอนที่คุณเหนื่อยเพลียนะครับ เพราะมันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยล้ามากยิ่งขึ้นไปอีก แถมน้ำหนักตัวคุณก็จะเพิ่มขึ้นด้วย